วันนี้เรามีหัวข้อที่น่าสนใจมาพูดคุยกันคุณผู้ชมนี่คือยอดขายของสมาร์ทโฟนที่มียอดขายสูงสุดทั่วโลกนะคุณผู้ชมจำนวน สิบ อันดับประจำไตรมาสที่หนึ่งในปี สองพันยี่สิบ นะทั่วโลกนะคุณผู้ชมไม่ใช่ประเทศไทยเรามาดูกันดีกว่าว่ารุ่นไหนจะขายดีที่สุดแล้วมีสถิติเป็นอย่างไรบ้างถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา จากรายงานยอดขายมือถือที่มียอดขายสูงสุดทั่วโลกผู้ชมประจำไตรมาสที่หนึ่งปี สองพันยี่สิบ นะย้ำอีกครั้งว่าทั่วโลกนะซึ่งตรงเว็บไซต์นี้จะเป็นการเก็บสถิติต่างๆนะคุณผู้ชมให้เราเนี่ยได้ดูกันซึ่งตรงนี้นะก็จะเป็น Global Top สิบ Smartphone in First Quarter ใน สองพันยี่สิบ นั่นเองก็คือปี สองพันยี่สิบ นะเรามาดูกันดีกว่าคุณผู้ชมว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนี่คือกราฟทั้งหมดคุณผู้ชมที่เกิดขึ้นในช่วงไตรมาสแรกของปีนี้ก็คือสามเดือนแรกมกราคมกุมภาพันธ์แล้วก็มีนาคมนั่นเองเราจะเห็นว่า iPhone 11 เนี่ยนำโด่งแบบว่าโด่งไกลๆด้วยคุณผู้ชมทั้งๆที่ตัวของเขาเนี่ยขายราคาแพงที่สุดเลยนะในบรรดาสามอันดับแรกเนี่ยเขาขายอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทถ้าเป็นราคาไทยแต่ว่าที่ต่างประเทศเนี่ยก็อาจจะถูกกว่านี้ได้นะคุณผู้ชมตามแต่ละประเทศหรือมีการพ่วงกับโอเปอเรเตอร์การขายอะไรก็ตามแต่ซึ่งทุกคนก็ทำไม่ว่าจะเป็น Xiaomi Redmi Note แปด หรือ Galaxy A ห้าสิบเอ็ด เองเขาก็จะมีการ co กับพวกโอเปอเรเตอร์หรือว่าเครือข่ายอยู่แล้วอันนั้นเป็นรูปแบบของการขายซึ่งเราก็ทราบดีแต่สิ่งที่เราเห็นคือความนิยมของ iPhone 11 เนี่ยมันพุ่งกระฉูดมากทั้งที่ตัวของเขาเนี่ยแพงกว่า Redmi Note แปด กับ Galaxy A ห้าสิบเอ็ด เนี่ยหลายเท่าเลยถ้าเทียบกับ เอ ห้าสิบเอ็ด เนี่ยแพงกว่าประมาณสองเท่าถ้าเทียบกับ Redmi Note แปด เนี่ยเราว่าแพงกว่าประมาณเกือบหกเท่าอ่ะคุณผู้ชมหก สี่ ยี่สิบประมาณหกเท่าอ่ะซึ่งทำให้เราได้เห็นถึงยอดที่มันมหาศาลมากๆของ iPhone 11 ทั้งๆที่ราคาของเขาเนี่ยแพงกว่าเรามาวิเคราะห์กันดีกว่าคุณผู้ชมว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างกับทั้งสามรุ่นนี้ในช่วงที่เราเริ่มรีวิวต้อนรับเข้าสู่ iPhone 11 คุณผู้ชมยอดขายเป็นอันดับหนึ่งในช่วงไตรมาสแรกหลังจากที่ณดุจเนี่ยได้มีการรีวิวตัวนี้ไปเนี่ยก็ได้มีการพูดออกไปในรีวิวว่ารุ่นนี้เนี่ยขายถล่มทลายตลาดแตกแน่นอนซึ่งตอนนั้นเนี่ยแน่นอนความเห็นแตกออกเป็นสองฝั่งก็คือหนึ่งเห็นด้วยกับณดุจกับสองคือด่าว่าณดุจเลอะเทอะนั่นเองซึ่งจากที่เราได้เห็นจากยอดขายแล้วเนี่ยเรามองว่าตัวยอดขายของ iPhone 11 เนี่ยก็เป็นไปตามที่คาดการไว้จริงๆแล้วถ้าไม่มีเรื่องของโควิดเนี่ยเรามองว่า iPhone 11 น่าจะไปได้ไกลกว่านี้ใน quarter ที่สอง quarter ที่สามแล้วก็ quarter ที่สี่ด้วยซ้ำแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามีปัญหาเรื่องตรงนี้มาทุกคนก็ต้องยอมรับเพราะว่ายอดขายของสมาร์ทโฟนของทั่วโลกเนี่ยเขาตกลงนะคุณผู้ชมตอนนั้นเนี่ยกระแสที่บอกว่าณดุจแบบว่าอาจจะอวยเกินไปก็จะมีเรื่องของจอ เอช ดี ที่คุณภาพเนี่ยสู้ไม่ได้เลยเพราะว่า Android ในราคาแค่ไม่ถึง หมื่น เนี่ยก็จัดตัวของ โอ แอล อี ดี มาให้กันหลายรุ่นแล้วนะ Super AMOLED เนี่ยถือว่าเป็นมาตรฐานใหม่ๆของราคาประมาณ หมื่น บาทเลยจอ Full เอช ดี หรืออะไรก็ตามแต่ตรงนี้เนี่ยแค่จอเนี่ยทุกคนก็บอกว่าจบแล้วตรงนั้นแต่ว่ายอดขายก็คือชัดเจนว่าอลังการงานสร้างมากๆคราวนี้ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์กันต่อนะคุณผู้ชมเราขออนุญาตพูดก่อนว่าคนที่จะซื้อของอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตามแต่บนโลกใบนี้ทั้งตัวคุณแล้วก็ตัวนดุจเองหรือทุกคนเนี่ยเราทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเราซื้อมือถือมาทำอะไรหรือว่าซื้อมาเพราะมันต้องการจะใช้ประโยชน์อะไร นะหรือซื้อว่าเพราะอะไรก็ตามแต่เนี่ยทุกคนมีเหตุผลของตัวเองอยู่แล้วดังนั้นเราก็เลยมองว่าไม่มีใครบนโลกหรอกที่จ่ายเงินไป สองหมื่น บาทแล้วไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรไม่ว่าเขาจะต้องการสเปคไม่ว่าเขาจะต้องการระบบไม่ว่าเขาจะต้องการกล้องหรือแม้กระทั่งต้องการแบรนด์ต้องการบริการหลังการขายก็ตามแต่ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องให้ความเคารพนะในการตัดสินใจของแต่ละคนเราเชื่อว่ามนุษย์เราเนี่ยจ่ายเงินไปในแต่ละบาทรู้อยู่แล้วแหละว่าเราต้องการอะไรต้องการใช้อะไรแม้ว่าในสายตาของคุณมันอาจจะไม่ถูกใจเลยก็ตามอย่าง iPhone 11 เนี่ยชัดสุดละจอ เอช ดี เนี่ยมันหงุดหงิดใจคนใช้ Android มากแต่ว่าคนที่ซื้อ iPhone 11 เราก็เชื่อว่าเขาอาจจะหนึ่งไม่ได้มองเรื่องจอว่าเป็นประเด็นใหญ่มากขนาดนั้นและเขาก็ยังต้องการระบบ iOS ซึ่งระบบ iOS เนี่ยไอ้แบรนด์อื่นมันไม่มีไงพอเขาต้องการ iOS ปุ๊บทุกอย่างมันก็จบลงทันทีแล้วยังมี ซี พี ยู ที่แรงฟ้าผ่าฟ้าประทานมากๆกล้องเนี่ยอาจจะมีแค่สองตัวแต่ประสิทธิภาพนี่คือสุดยอดมากๆตรงนี้เนี่ยเรามองว่าทุกคนต้องการและก็ยังมีเรื่องของความเชื่อมั่นในตัวของแบรนด์เข้ามาเกี่ยวข้องอีกบริการหลังการขายเข้ามาเกี่ยวข้องอีกตรงนี้ทำให้ iPhone 11 เนี่ยนำโด่งแบบพุ่งกระฉูดทั้งๆที่ราคาเนี่ยแพงที่สุดเลยก็ว่าได้ซึ่งเราได้เคยอธิบายคุณผู้ชมไปแล้วว่าคนต้องการ iPhone 11 แน่ๆเยอะแน่ๆอืมซึ่งตอนนั้นอย่างที่พูดว่าพอความเห็นมันแตกไปสองฝั่งก็ต้องให้มันมาสะท้อนด้วยยอดขายออกมาอีกทีนึงว่าคนยังให้การยอมรับอยู่ว่า iPhone 11 เนี่ยถือว่าเป็นโทรศัพท์ที่ดีเครื่องหนึ่งโดยเฉพาะเรื่องแบตเตอรี่แล้วก็ประสิทธิภาพทั้งกล้องทั้ง ซี พี ยู แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยเรามองว่าเขามาเหนือจริงๆนะแม้ว่าหัวชาร์จก็ยังจะเป็นแบบเดิมอยู่ก็ตามนะแต่ก็ไม่ใช่ประเด็นใหญ่อะไรเหมือนคนที่เขาซื้อเขาก็พร้อมจะรับรู้เรื่องนี้อยู่แล้วก็เลยไม่ได้เป็นประเด็นมากนะจ๊ะไปต่อกันที่รุ่นที่สองคุณผู้ชมรุ่นนี้เนี่ย Redmi Note แปด นะในเมืองนอกมีรุ่น แปด ที เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยได้ดูดูจากสเปคแล้วน่าจะมีความคล้ายคลึงกันหรือจะชื่อเดียวกันเลยก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าตัว ซี พี ยู ก็เป็น Snapdragon หกหกห้า เหมือนกัน Xiaomi เนี่ยทำตลาดออกมาได้ดีมากเลยคุณผู้ชมในปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าสร้างชื่อของตัวเองได้เยอะมากๆและในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยก็ได้รับการตอบรับเยอะขึ้นเรื่อยๆจากเรื่องของสเปคที่คุ้มค่าคุ้มราคานะคุณผู้ชมเพราะว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยแม้ว่าถึงตอนนี้จะมีหลายๆแบรนด์ขึ้นมาท้าชนในเรื่องของสเปคคุ้มค่าในราคาที่จ่ายได้แต่สุดท้ายแล้วทุกคนก็พยายามปรับราคาขึ้นอยู่ดีแต่ Xiaomi ไม่ใช่อย่างนั้นเขาพยายามทำราคาออกมาให้ดีที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้โดยเฉพาะกลุ่มของแบรนด์ที่ชื่อว่า Redmi ซึ่งอยู่ในตระกูลของ Xiaomi เหมือนกันเนี่ยก็พยายามควบคุมราคาให้ได้ราคาดีที่สุดเพื่อให้มีการขายออกไปในจำนวนที่เยอะที่สุดและเมื่อผู้ใช้เนี่ยมีการใช้มือถือ Xiaomi ปุ๊บแล้วเกิดการประทับใจไม่ว่าจะทางใดก็ทางหนึ่งก็ตามแต่ Xiaomi ก็จะสามารถทำยอดไปขายอย่างอื่นของเขาได้อีกคุณผู้ชมโดยเฉพาะอุปกรณ์ ไอ โอ ที ของเขาที่ออกมาเกลื่อนโลกมากๆเนี่ยก็จะสามารถต่อยอดออกไปได้แล้วก็ด้วยราคาที่ไม่แพงมองว่าทุกคนก็คุ้มค่าที่จะลงทุนไปและ Xiaomi เองก็ดังมากๆในประเทศจีนแล้วก็ทางยุโรปด้วยดังนั้นทำให้ Xiaomi Redmi Note แปด เนี่ยนอกจากสเปคจะดีแล้วตัวเครื่องคุณภาพดีแล้วเนี่ยตัวความยอมรับในตัวของแบรนด์ Xiaomi ในต่างประเทศเองก็ถือว่าได้รับการยอมรับค่อนข้างดีเลยเช่นกันทำให้เขาเนี่ยขึ้นมาเป็นอันดับสองเลยทีเดียวคุณผู้ชมแต่อย่าลืมว่าราคาที่เขาขายมันก็ยังถูกมากๆอยู่ดีนะมาต่อกันที่อันดับสามคุณผู้ชมนั่นก็คือ Galaxy เอ ห้าสิบเอ็ด Galaxy เอ ห้าสิบเอ็ด เนี่ยตอนออกมาก็ณดุจก็เป็นคนพูดเหมือนกันว่ามือถือรุ่นนี้ดีมากนะถือว่าทำออกมาได้ครอบคลุมการใช้งานไลฟ์สไตล์ค่อนข้างครบถ้วนเลยคุณผู้ชมกลับไปดูได้เลยและคอมเมนต์ก็จะออกมาบอกณดุจว่าไม่จริงอ่ะพี่ราคานี้ควรจะได้ Snap เท่านี้เท่านั้นเท่าโน้นควรจะได้ไอ้นี่เท่านั้นเท่านี้เท่าโน้นซึ่งก็ไม่ผิดแต่ว่ามือถือเนี่ยมันทำออกมาสักหนึ่งรุ่นเนี่ยมันขายไปทั่วโลกคุณผู้ชมและทุกคนเราพูดหลายครั้งแล้วว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะเล่นเกมเราก็บอกหลายครั้งแล้วว่ามันใช้งานทั่วๆไปเนี่ยคนทั่วไปเขามองว่าเอาตรงๆเก้าหกหนึ่งหนึ่งถามว่าใช้งานทั่วไปไม่พอยังไงมันพอแน่นอนนะไหลๆเลยถึงแม้ว่าเรื่องแบตเตอรี่อาจจะไม่ได้อึดมากเท่าไหร่แต่คนก็ยังรับได้ดังนั้นเรามองว่าถ้าเกิดว่าคุณเอาเรื่องเกมไปที่ตั้งโอเคคุณไปหา Snapdragon รุ่นนี้ออกมาคู่กันของเขาอย่าง เอ เจ็ดสิบเอ็ด เนี่ยยังไม่ติด top สิบเลยด้วยซ้ำทั้งที่แพงกว่าไม่เยอะมากสักเท่าไหร่นะแต่ว่าไม่ติดตรงนี้เลยแล้ว Galaxy เอ ห้าสิบเอ็ด เนี่ยติด top สิบไปเป็นอันดับสามสิ่งที่เราสะท้อนให้เห็นก็คือว่าตัวยอดขายของ Galaxy เอ ห้าสิบเอ็ด เนี่ยมันทำให้เห็นว่าใน Android นะคุณผู้ชมเฉพาะ Android ก่อนนะในราคาประมาณ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยตัวของ Samsung เนี่ยจะได้รับการยอมรับสูงมากกว่าแบรนด์อื่นนั่นเองนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจแต่ว่าหลายๆแบรนด์ของ Android ก็พยายามจะทำเพราะว่าหลายๆแบรนด์ของ Android มักจะขายตัวราคาไม่แพงได้มากกว่าตัวหลักหมื่นหรือว่า สองหมื่น หรือ สามหมื่น ยิ่งตัว flagship เนี่ยยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยนะขายได้น้อยมากๆ Samsung เนี่ยก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่มียอดขายเป็นอันดับหนึ่งของโลกตอนนี้เนี่ยยังขาย flagship สู้พวกกลุ่มของ iPhone ไม่ได้เลยด้วยซ้ำแต่ว่ารุ่นระดับกลางนี่เก็บกันเรียบเหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าคุณดูจากกราฟเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า Samsung นั้นกินตัวระดับไม่แพงของเขาด้วยไม่ว่าจะเป็นตัวของ เอ ยี่สิบ เอส เอ ศูนย์ หนึ่ง นะแล้วก็ เอ สิบ เอส สามตัวเนี้ยก็คือเก็บหมดเหมือนกันดังนั้น Samsung ได้รับการยอมรับสูงมากทั้งราคาระดับไม่แพงแล้วก็ราคาระดับกลางทำไมอ่ะพี่สเปคมันไม่เห็นจะแรงเลยกักสเปคอ่ะคือคุณต้องเข้าใจก่อนว่าแบรนด์มือถือเนี่ยมันมีเรื่องของบริการหลังการขายด้วยมันมีเรื่องความเชื่อมั่นของแบรนด์อีกที่เราเคยพูดไปหลายครั้งแล้วว่าตรงนี้เนี่ยมันตีออกมาเป็นมูลค่าไม่ได้เพราะมันจับต้องแล้วมันไม่เห็นไงพวกศูนย์บริการที่เยอะเคสที่หาง่ายพวกการยอมรับความน่าเชื่อถือตรงนี้เนี่ยมันตีเป็นราคาไม่ได้คุณก็จะมองแค่ว่า ซี พี ยู มาอันดับหนึ่งปุ๊บอันนี้แหละพี่คือคุ้มค่าที่เราจะจ่ายกลายว่าตัวกำหนดราคามือถือของคุณผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยมักจะเป็นตัวของ ซี พี ยู ซึ่งเราก็ไม่ได้บอกว่ามันผิดแต่มันก็ไม่ได้แปลว่ามันถูกไปซะหมดซะทีเดียวเหมือนกันเพราะว่า Exynos เก้าหกหนึ่งหนึ่ง ที่ใช้ใน เอ ห้าสิบเอ็ด ก็ถือว่าประสิทธิภาพใช้ได้นะตัวสเปคอื่นๆของเขาเนี่ยกล้องถ่ายภาพด้านหลังเนี่ยให้มาทั้งหมดสี่ตัวผู้ชมจะเป็นตัวเซ็นเซอร์หลัก สี่สิบแปด ล้านนะแต่ว่างานวิดีโอของ Samsung เนี่ยโดดเด่นมากๆนะดุจชอบการต่อไมโครโฟนแยกได้อย่างง่ายดายสีสันจอที่โอเคการถ่ายรูปที่โอเคการใช้งานทั่วไปที่โอเคให้รอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปด แรมหกมา Android เวอร์ชันสิบ รูปร่างสวยจับถือง่ายนั่นดูบอกแล้วว่ามันคือมือถือแบบเชิงไลฟ์สไตล์เต็มรูปแบบที่เราเนี่ยย้ำเสมอว่ามือถือมันขายไปทั่วโลกและมือถือที่เป็นแบบแนวไลฟ์สไตล์หรือว่าแนวชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมันขายดีมากๆทำให้ เอ ห้าสิบเอ็ด ได้รับการตอบรับเยอะมากๆคุณผู้ชมซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่ายอดขายมันก็คงสามารถสะท้อนอะไรได้หลายๆอย่างเหมือนกันนะอื และนี่คือ สาม อันดับคุณผู้ชมที่ขายดีที่สุดในไตรมาสแรกว่าจะเป็น iPhone สิบเอ็ด Redmi Note แปด แล้วก็ Galaxy A ห้าสิบเอ็ด นั่นเอง เรามาดูตัวที่เหลือเล็กน้อยคุณผู้ชมเพื่อเก็บตกไม่ว่าจะเป็นตัวของ เอ สิบ เอส นะสำหรับ Galaxy เอ สิบ เอส ตัวนี้เนี่ยเป็นมือถือราคาระดับถูกคุณผู้ชมเน้นขายพ่วงกับพวกเครือข่ายเป็นหลักมากกว่า โดย ซี พี ยู ที่เขาขายนั้นก็เป็น MediaTek Helio พี ยี่สิบสอง อืมเห็นไหมก็ไม่ได้แบบแรงอะไรเลยเท่าไหร่คุณผู้ชมแต่ว่าชื่อชั้นแบรนด์แล้วก็การขายโปรโมชั่นร่วมกับโอเปอเรเตอร์เนี่ยเหมือนจะช่วยได้เยอะเลยทีเดียวนะ ตามมาด้วย Redmi Note แปด Pro คุณผู้ชมอันนี้เนี่ยใช้ ซี พี ยู แรงเลย MediaTek จี เก้าสิบ ที ซึ่งถ้าถามว่าคุ้มไหมอันนี้ก็คุ้มคือถ้าแบรนด์จ่ายเท่ากันเนี่ยไม่มีใครให้สเปคสู้เสี่ยวมี่ได้หรอกคุณผู้ชมอันนี้ถือว่าบ้าพลังสุดแล้วแค่ราคาไม่กี่พันนี่จัด Full เอช ดี มาแล้วในขณะที่ Samsung นี่ยังเป็นจอ เอช ดี อยู่เลยด้วยซ้ำแต่ว่าเรื่องของการทำโอเปอเรเตอร์ความน่าเชื่อถือเนี่ย Samsung ก็ยังถือว่าเหนือชั้นกว่าเสี่ยวมี่อยู่ดีนะตามมาด้วย iPhone สิบเอ็ด Pro Max อ่ะอันนี้ก็ยอดขายโหห่างจาก iPhone 11 เยอะเหมือนกันเนาะ เอ ยี่สิบ เอส อันนี้เป็น Snapdragon สี่ห้าศูนย์ นั่นเองแล้วเปิดราคามานี่เอาเรื่องเหมือนกันนะ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ เลยนะคุณผู้ชมราคาไม่ใช่ถูกเลยแต่ตอนนี้ราคาบ้านเราก็ซื้อได้ถูกกว่านั้นแหละคุณผู้ชมตัวนี้ก็ให้รอมมา หกสิบสี่กิก แรม สี่ Snap สี่ห้าศูนย์ แบตเตอรี่ สี่พัน จอยังเป็น เอช ดี อยู่เลยคุณผู้ชมเปิดราคาบ้านเรา หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทแต่ว่าอันนี้มันเป็นยอดขายทั่วโลกนั่นแหละเราก็เลยอาจจะตอบตรงนี้ไม่ได้นะรองรับ fast charge ไปแถมจอนี่มันยังเป็นแบบ ไอ พี เอส ด้วยนะไม่ได้เป็นจอแบบ AMOLED แต่อย่างใด เอ ยี่สิบ เอส เนี่ยนดุดเคยเล่นแล้วก็ต้องบอกว่าส่วนตัวนดุดเนี่ยไม่ค่อยจะประทับใจอะไรมากมายสักเท่าไหร่แต่ว่าตลาดโลกค่อนข้างจะยอมรับในจุดนี้ทั้งที่จอเป็น เอช ดี ด้วยซ้ำก็น่าสนใจไม่น้อยคุณผู้ชมตามมาด้วย Galaxy เอ ศูนย์ หนึ่ง คุณผู้ชมตัวนี้เพิ่งออกเลยสำหรับ Galaxy เอ ศูนย์ หนึ่ง ตัวนี้เนี่ยจอก็ไม่ได้ใหญ่ด้วยนะคุณผู้ชมจอขนาด ห้าจุดเจ็ด นิ้วกล้องหลังก็มีแค่สองตัว สิบสาม ล้านกับ สอง ล้านที่เป็นเลนส์ depth Snapdragon ก็เลือกใช้ตัวของ สี่สามเก้า แต่ว่าราคาเปิดมาถูกเลยทีเดียวบ้านเราเนี่ยเปิดอยู่ที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทราคานี้เนี่ย สามพันสองร้อย เนี่ยคุณยังได้รอม สิบหก แรม สอง อยู่เลยนะถ้าเสี่ยวมี่นี่ไปรอม สามสิบสอง เป็นอย่างน้อยแล้วแต่วันนี้ก็เหมือนกันคุณผู้ชมเน้นขายออนไลน์บ้างเน้นขายเครือข่ายบ้างเน้นแบบราคาไม่แพงสักเท่าไหร่แต่ว่ายอดขายเนี่ยดีมากๆเลยใกล้เคียงกับ เอ ศูนย์ สอง พอดีเลยนะเทียบกันกับ redmi 8a จริงๆถ้าเทียบกับ redmi 8a นี่ redmi 8a สเปคดีกว่าเยอะเลยนะสำหรับ redmi 8a นะคะคุณผู้ชมบ้านเราเนี่ยก็ขายอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย นะตัวนี้เนี่ยก็ได้รอม สามสิบสอง กิกเลยแล้วก็แรมเนี่ยสองเห็นไหมว่าสูงกว่า Samsung อีก ซี พี ยู ก็เป็น Snapdragon สี่สามเก้า แบตเตอรี่นะคุณผู้ชมรุ่นนี้ให้มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมเลยแล้วก็รองรับชาร์จเร็วที่เยอะกว่า Samsung ด้วยก็คือ สิบแปด วัตต์ Samsung เนี่ยให้มาที่ สิบห้า วัตต์เท่านั้นเองยอดขายถือว่าสูสีกันนะสองตัวนี้แต่ถ้าให้นดุดเลือกสเปคนี้นดุดก็เลือก redmi 8a นะเอาตรงๆ <laughs> พูดตรงๆเลยทีเดียวนะโอเคแล้วก็อันดับสุดท้ายคุณผู้ชมก็คือ iPhone สิบเอ็ด Pro นั่นเองความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือคนยังเลือก สิบเอ็ด Pro Max ซึ่งเป็นตัวจอใหญ่เนี่ยมากกว่า สิบเอ็ด Pro แล้วก็ iPhone สิบเอ็ด เนี่ยโอ้โหถือว่านำโด่งแบบลอยแบบทิ้งหายไปเลยจริงๆคุณผู้ชมและนี่คือการวิเคราะห์คุณผู้ชมจากรายการ StepNews ของเรานั่นเองจาก Global Top สิบ Smartphone in First Quarter ใน 2020 หรือปี หรือว่าไตรมาสแรกในปี สองพันยี่สิบ นั่นเอง คุณผู้ชมมีความเห็นอย่างไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกนะดุดได้เลยนะ เรามาพูดคุยกันแบบสบายๆ แต่ย้ำว่าทุกคนซื้อของเป็นนะคุณผู้ชม เราเชื่อมนุษย์เราทุกคนซื้อของเป็นและรู้ว่าเราจ่ายเงินไปเพื่ออะไรแทบทั้งนั้น เลือกมือถือให้เหมาะกับเราคุณผู้ชม เพียงแค่นั้นคุณก็จะมีความสุขแล้วสำหรับวันนี้รายการของเราร่ำลาไปแล้วคุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยแล้วเราเจอกันใหม่เทปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้าบ๊ายบาย กดติดตามด้วย